ป้าครับใครตอนนี้ยังใช้แท่งพ่นยาอยู่อีกละลองใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนำเข้าจากเยอรมนีนี้ดูสิครับหัวพ่นของมันทำจากเซรามิกแกนทำจากทองแดงบริสุทธิ์เชื่อมต่อกับท่อน้ำได้โดยตรงเพื่อใช้งาน
มันใช้งานได้ดีไหมนะ ผมเคยใช้แท่งพ่นมาตลอด
ตอนนี้แท่งพ่นก็ถูกปลดระวางแล้วเชื่อมต่อมันกับท่อน้ำเลยปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนี้นำเข้าจากเยอรมนีไม่เพียงแต่มีกำลังดูดและกำลังซึมผ่านที่สม่ำเสมอยังสามารถปรับระยะห่างของฝาครอบป้องกันลมได้และควบคุมปริมาณการไหลตัวปืนทำจากทองเหลือง มันใช้งานได้ดีกว่าแท่งพ่นที่คุณใช้ก่อนหน้านี้หรือเปล่าและยังช่วยประหยัดน้ำและยาฆ่าแมลงไม่เพียงแต่มีกำลังซึมผ่านที่แรงแต่ยังช่วยประหยัดยาฆ่าแมลงได้มากที่นี่มีการออกแบบท่อป้องกันลมท่อป้องกันลมสามารถปรับขนาดการพ่นละอองได้และที่นี่เรามีล็อกควบคุมการไหลเมื่อเหนื่อยก็ล็อกมันไว้ทั้งไม่เหนื่อยและประหยัดเวลาและยังประหยัดยาฆ่าแมลงอีกด้วย
ผมก็ไม่อยากซื้อหรอกแต่มันถูกจริงๆ ผลิตภัณฑ์ดีและของแถมก็ดี หนึ่งชิ้นก็เพียงพอสำหรับครอบครัวหนึ่ง ผมเสียดายจริงๆที่ไม่ได้ซื้อมาก่อน วันนี้ขณะที่โรงงานขายตรง ผมก็ซื้อเพิ่มอีกสองชิ้น
ชาวนาโชคดีแล้ว ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนำเข้าจากเยอรมนีนี้ ตอนนี้กำลังจัดการขายออก เงินค่ามื้ออาหารก็สามารถหอบหิ้วไปได้ หนึ่งร้อยท่านแรกยังได้รับอุปกรณ์เสริมฟรี ใครที่ต้องการรีบซื้อเลยนะครับ ปืนฉีดยารุ่นนี้มีระยะพ่นกว้างและละอองฝอยละเอียด สวนผลไม้และสวนผัก หนึ่งร้อย ตารางเมตรสามารถทำเสร็จภายใน ห้า นาที ประหยัดเวลาและแรง ยังสามารถปรับขนาดฝาครอบป้องกันลมและหลายๆโหมดการพ่น แกนเครื่องทำจากทองเหลืองมีพลังแรงไม่ทำลายพืช ยังประหยัดน้ำและยาฆ่าแมลงกว่าปืนฉีดทั่วไปยังสามารถใช้ฆ่าเชื้อในบ้านและล้างรถได้ ลิงก์ซื้อผมได้วางไว้ด้านล่างแล้วรีบซื้อเลยนะครับ
วันนี้ผมมีอุปกรณ์ฉีดยามาแนะนำให้ทุกคน ถึงเวลาฉีดยาฆ่าแมลงอีกครั้งแล้ว ติดตั้งหัวฉีดสีดำแบบมัลติฟังก์ชัน ประหยัดเวลาและแรง สามารถปรับโหมดการพ่นได้หลากหลาย ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนำเข้าจากเยอรมนีนี้ ทั้งประหยัดเวลาและแรง ยังช่วยประหยัดยาฆ่าแมลงได้มาก ไม่ว่าจะเป็นสวนผลไม้หรือแปลงผักขนาดใหญ่ การใช้งานก็ง่ายและสะดวกมาก วิธีการใช้งานก็ง่ายมาก ใครที่ต้องการรีบซื้อเลยนะครับ
Just last night I was sleeping in my room when I see.